สวัสดีครับพบกับผู้เฒ่าเต่า วันนี้ผู้เฒ่าเต่า สั่งน้ำยา ลบรอยร้าวของกระจกนะครับมาจาก Shopee เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า อย่าลืมนะครับผู้เฒ่าเต่า นานแล้วเพิ่งจะมา ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ผลิตภัณฑ์กันก่อนครับว่าที่เขาส่งมามีอะไรกันบ้าง แกะเลยนะครับแกะ เลย แกะครับ แกะ แล้ว ไม่มีแล้วหมดครับมีแค่นี้ครับ มีอุปกรณ์ก็มีน้ำยา ออกมาดูครับมาใกล้ๆครับกล้องมาใกล้ๆครับ นี่ครับตัวนี้ครับ น้ำยาลบรอยร้าวกระจกครับ ว่าไปจ้างช่างทำมันแพงครับ แสนหนึ่งหลายบาทครับ ก็เลยลองสั่งมาทำเอง ดูที่จะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น ฟิล์มแปะนะครับ แปะแล้วก็หยอดน้ำยาเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับ ว่า เขาทำกันยังไงทำแบบบ้านๆครับง่ายๆสไตล์ผู้เฒ่าเต่าครับ แล้วก็อันนี้เป็น คล้ายๆตัวรีด เป็นมิดโกนนะครับ นี่ หลังจาก หยอดน้ำยาแล้วแล้วก็เป็นมิดโกนขูดรีดออกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับดูวิธีการ ซ่อมกระจกกันครับชุดซ่อม กระจก DIY ครับมาดูแผลกันก่อนครับ นี่ครับ แผลที่เราจะทำการซ่อมนะครับที่ปลายนิ้วเนี่ย ครับเห็นนะครับ รอยร้าว ครับผม ก็จะมีขั้นตอน มีวิธีบอกมา ในกับสินค้านี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ผมเนี่ยอ่านไม่ออกครับ ก็กดแปลภาษาเอานะครับ ครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดน้ำยาครับ น้ำยาชุดซ่อมกระจก DIY ครับ เปิดออกมาครับเปิดแล้วไงต่อ เปิดแล้วหยอด ทำมุมมือ45องศา หยอด โอ้ยหยอดไม่ออกเลย ใหม่ครับ ลืมยังไม่ได้เปิดครับ ไม่ได้เปิดน้ำยาเลยครับ นะครับ ตามมาดูนะครับ หยอด น้ำยาแล้วครับที่ไปที่แผลนะครับแผลที่เราจะซ่อม หยอดแล้วก็ใช้แผ่นปิด ไว้นะครับ ปิดไว้ในใบเขา วิธีการซ่อมในใบเขาบอกมาให้ทิ้งไว้5 นาทีนะครับ นี่จะใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บนะครับ ทิ้งไว้5 นาที ให้มันแห้งดีๆก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นผลงานจะเป็นยังไงมั่งครับ ดูครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ5 นาที ครับหลังจากทิ้งไว้10 นาทีนะครับเรามาดูครับว่าผลงานจะเป็นยังไง ลอกครับลอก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  ลอกออกมา แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ นี่ครับมีด เป็นใบมีดนะครับเขาให้มาพร้อม แล้วก็ขูดที่กระจกครับ เหมือนจะใช้ได้ครับ ตอนใส่น้ำยานิดเดียวมันเยอะ ตอนใส่ก็หยดแค่นิดเดียวนะครับถ้าแผลเล็กนะครับ หยดเพราะว่าน้ำยามันดูแล้วมันลาม มันไหลครับไหลแรงมากไหลลาม แล้วก็ บอกไว้ครับอย่างหนึ่งนะครับ ห้ามดมเด็ดขาดครับเหม็นมาก ผมดมแล้วครับเหม็นจนคลื่นไส้เลยครับ ครับขูดไปครับขูด เป็นส่วนเกินของมันนะครับนี่ครับแผล จะถามว่าหาย 100% ไหมก็ เกือบ 100% ครับ ประมาณ 80% 90% ครับแต่แผลที่เป็นรอยร้าวหายครับหายหมดเลยครับ ครับสวยงามครับผมครับผม ก็ จบคลิปไว้แค่นี้นะครับจบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับอยากรู้อะไรดีๆก็ คอมเมนต์ครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ ถามว่าได้ 100% ไหมก็ไม่ถึง 100% นะครับได้ประมาณ 90% นะครับ แต่แผลก็ดูดีขึ้นเยอะครับ ครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังอย่าลืมติดตามครับกดที่รูปกระดิ่งนะครับกดติดตามด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ